สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube
สองหนึ่งประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะมีให้ใครคงที สละเลือดทุกอย่างไทย เริ่มประเทศไทยทวีมีชัยชโย